สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
เออกำลังมาเพิ่นบ่บ่ทันตอนมา เพิ่นยกกันเลยเดี๋ยวนี้เพิ่น อ่า ยกขึ้นตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็มี อ่าออกญาติโยมนะครับมาประดับประดา นะครับ
ตอนนี้ก็เก้านาฬิกา ห้าสิบหกนาทีโยมถ้าเข้าเราถึงห้าสิบหกเลี้ยวโยมนะ อ่าเจ็ดเวลาเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีเป๊ะเลย สาธุสาธุ อ่า ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วง อ่าโดยง่ายนะโยมเนาะเออ จัดเลยจัดเสร็จแล้วก็ลงเลย ลงมาเลยเหลือไว้สักคน อ้าวจะเลยคนก็ไม่สลับเลยทีนี้
เป็นพระ ยก
อ่า ก็เราจะได้ไหว้พระรับศีล ถวายองค์กฐินผ้าถึงทานก็ อ่าโยมไปอยู่นั่นก็
รับพระมันเอามายกกะ
โอกาสมันเลย
รถเครนขนาดใหญ่เลยพี่น้อง
โยม ย่าในเวลาเลย
นะครับ นี่มา พูดวิทย์เกือบทันบ่ทัน นี่เป็นรถเครนที่มา ยก
เอาโยมไป
<laughs> เครนขนาดใหญ่นี่ก็มายก แล้วก็บรรดาแขกเหรื่อพุ่นทั้งพุ่น อยู่ขึ้นไปทางโรงทานพุ่น คนหลายครับพี่น้อง แต่ไปติดธุระอยู่เลยมาบ่ทัน ก็มาทันเพิ่นยกพอดีเพิ่นได้ทำพิธีพอดีก็โอเคละ ไป แอวทางโรงทานที่บ้าน โอ้ยรถเต็มตีบเลย แต่จิบ่มีหม้องจอด ครับครับมีคณะญาติ คณะศรัทธามา หลาย โอ้โรงทาน ใกล้สิเลิกแล้วตัวนี้ มาจากช้าช้าจักหน่อย ติดธุระ ท่านหลายบ้านยังเยอะแยะ
ถอดรองเท้า ถอดไว้ตรงนี้ไหมรองเท้า
นะศาลากว้างๆนะครับแน่น <laughs> นะ กว้างศาลาก็แน่นเอียงติ่งพี่น้องมีคณะศรัทธามาจาก ต่างจังหวัด ก็มี มีเจจึงมีแม่เลี้ยงเพิ่นมา มาเฮ็ดมาสร้างมา เป็นครับที่เพิ่นยกพระพุทธรูปขึ้น เป็นพระยก
ถ้าอย่างนั้นก็รับขั้นตอนไปเลยนะครับ ไม่ถึงก็ได้ครับไม่ถึงก็ได้พอละ ครับก็จะ ไหว้พระ รับศีลนะครับก็ พร้อมแล้วก็กราบ
ครับ ครับผู้หนึ่งบนก็มีคล้ายๆกับว่าสิบ่สะดวกปานใด กับเพื่อนก็มี
อิ มินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิ มินา สักกาเร นะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิ มินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุมายังพันเตวิสุวิสุลักขณตายา อิสาเยนะสา ปัญจศีลายาจามา โย ติยัมปิมายังพันเตวิสุวิสุลักขณตายา อิสาเยนะสา ปัญจศีลายาจา มา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุวิสุลักขณตายา อิสาเยนะสา ปัญจศีลายาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน กล่าวเทวดา เพื่อ และสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ
โยมเล็กสามคนยืนเลย อุ้มผ้าไตร เอาเฉพาะผ้าไตรก็ได้เอาที่ครอบออกก่อนก็ได้จะได้ไม่ติดกัน โยมแม่ไหวไหม แม่ลำพร พอไม่เป็นไรให้โยมปล่อยก็ได้ใครก็ได้ ไม่เป็นไรก็ เอาเฉพาะผ้าก็ได้ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละนะ ถ้าโยมแม่นั่งก็ได้ไม่เป็นไร ยืนประนมมืออุ้มผ้าประนมมือหันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวเขาจะบอก
ครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ฟ้องกองก็เตรียมพร้อมเลยนะครับประจำหน้าที่ ฟ้องระฆังแล้วก็กองนะครับ ก็ไปทำหน้าที่เลยนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็จะได้ทำการ ทำพิธีต่อไปนะครับ ผมพร้อมนะครับ ว่ากันเลยพร้อมกันนะครับ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุขันตุโพโตเยเทวาสังฆา ตูลาเทพเจ้าทั้งหลาย ที่สถิตประดิษฐานอยู่ณที่ต่างๆสัพเพกาเม อยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพ รูเปอยู่ในรูปพรหม ที่นิสีกรตเต อยู่บนยอดเขาและเหวห่วย จันตลิเกวิมาเน เดี๋ยวจะเพิ่งตี สาธุค่อยตี เออเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้สาธุ จันตริเขวิมาเนอยู่ในวิมานอากาศ ทีเปอยู่ในทวีปต่างๆลักเสอยู่ในโขงเขตเมืองไทย คาเมอยู่ในหมู่บ้าน ตะลัวนักหาเนจนอยู่ในพงไพรป่าไม้ เกหะวัตุมิเกเต จนอยู่ตามเรือนรางและไรนาทุกแห่ง คุณมาจนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดิน อันมีแม่ธรณีเป็นเท่า ชละถังละวิสเล จนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ยักษ์ขันทันทันทนาคา ขออัญเชิญพระพญาเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันนาคาและพญานาคต่างๆ ตินทัตตินทัตตาสันติเก ทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกล เมื่อได้ยินข้าพเจ้าอัญเชิญแล้ว ขอจงเสด็จมา ร่วมอนุโมทนาผ้ากฐินทาน หมายมี หมายมีคุณแม่พรทิพาเออขออภัยครับหมายมี คุณแม่ อัมพรสิริวัฒนีวัฒนา คุณ พรทิพา อังสุรางศรีกุล นายมงคลอังสุรางศรีกุล นางสาว ทิติทิตาภา อังสุรางศรีกุล นางสาวดวงตาครูภาษา นายประเสริฐอังสุรางศรีกุล เป็นประธาน พวกคณะศรัทธาบ้านดอยสิริมงคล และสาธุชนทั้งหลายที่มาจากบ้านใกล้บ้านไกล จากที่ต่างๆเพื่อทอดถวายแก่วัดสันติวรารามดังนั้น ข้าพเจ้า จึงขออัญเชิญ เทพเจ้า เหล่าเทพยดา ได้ร่วมกัน อนุโมทนา ผ้ากฐินทาน กับท่านพระอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ พร้อมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมกันทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเถิดสาธุ ภูริมันจะที่สังราชา พระธาละโถปสาสติ คันธทานัง อธิปติมหาราชา เออทางหน้าประธานตะวันออกครับเดี๋ยวเอาไป ครับตะวันออกครับ
ไปตีของกับปีแห้งๆเวลาเป็นสาธุ
ราชตะวันออก
ตีสามเที่ยว
ภูริมันจะที่สังราชาพระตาละโถปสาสติ คันธทานังอธิปติมหาราชา ข้าแต่ทวยเทพเจ้า เหล่าเทพยดา ที่สถิตประดิษฐานอยู่ครับอยู่ทางทิศบูรพา มีท้าวทัตตวัฏฐะ เป็นเข้าเป็นประธานมีคนท่านเป็นบริวาร ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนา ผ้ากฐินทาน กับพระพระอานิสังสบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ร่วมกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมกันทุกองค์ทุกองค์ก็ข้าเถิดสาธุ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ด สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ